คือเฝ้าระวังร่วมกัน
อืม
การเฝ้าระวังร่วมกันตอนนี้เรามีแผนเชื่อมโยงทั้งหมดโดยเราจะใช้การติดต่อสื่อสารโดยที่เราจะใช้เป็นวิทยุสื่อสารวอแดงตอนนี้เราให้ตอนนี้เราสร้างเป็นเครือข่ายหมดแล้วนะฮะเรามีการเชื่อมโยงเครือข่ายแล้วก็ทางพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยร่วมกับทางภาคเอกชนหลายๆส่วนนะฮะท่านบางทีก็มีการให้ทุนสนับสนุนแล้วเราก็ไปตั้งเครือข่ายเกี่ยวกับเรื่องวิทยุสื่อสารในแต่ละเขตเลยเพื่อที่จะมีการเชื่อมโยงแล้วก็บอกระดับการเคลื่อนตัวของน้ำกัน
ครับ อ่า ครับ เออเหมือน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 ถ้าฟังอย่างนี้ก็คล้ายๆกับมิสเตอร์เตือนภัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นะฮะ ตอนนี้เราสร้างระบบกันอย่างนั้นเลยฮะ
นะ อ๋อแต่เราไม่ใช่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะกลัวปัญหาสัญญาณล่ม
ไม่สื่อสารแบบนี้บางทีเขาวอเนี่ยมันติดต่อกันตลอดเวลาแล้วเปิดปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ใช้ได้ใช้ได้ดีครับ
ครับของกลับมาที่ Mahidol นิดนึงครับอาจารย์ถ้าฟังอย่างเงี้ยผมผมเข้าใจว่าทั้งสองสองสถาบันเนี่ยนะฮะก็ประเด็นเนี่ยไม่แตกต่างกันมีการสำรวจมีการวางแผนมีการเฝ้าระวังมีการดูแลมีการฟื้นฟูห้ามาตรการแล้วก็มีศูนย์ต่างๆที่ของ
ครับ
Mahidol ดำเนินการเนี่ยนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันถ้าปัญหามันมาถึงถึงตรงหน้า
ครับ ครับ ครับ
การที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องน้ำมาถึงคลองโยงแล้ว
ครับ
นะฮะถ้ามันผ่านคลองโยงมาอะไรล่ะมี คลองอะไรอีกทวีวัฒนาอะไร
มหา มหาสวัสดิ์
มหาสวัสดิ์มัน
อ่า
มันมาแน่นะ
มีการเชื่อมโยงการข้อการสื่อสารข้อมูลอย่างที่อาจารย์คมสันเล่าให้ฟังเลยคล้ายๆกัน
ครับ
นะครับวอแดง การเชื่อมโยงใช้ เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วจะมีเครือข่ายนะครับเพราะเพราะเราไม่ได้ทำงานคนเดียว
ครับ
บทเดียวเราเชื่อมโยงกับกรมชลประทานนะครับ กับภาคเอกชนต่างๆอบตต่างๆเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยถ้าเผื่อน้ำมาถึงนครสวรรค์ล้นชัยนาทมา
รู้รู้ก่อนแล้ว
เรียบร้อยเนี่ยเราต้องแน่นอนนะครับอีกกี่วันเราจะรู้แล้วมันจะมาถึงเรา
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น กระบวนการต่างๆที่วางแผนไว้นี้จะเริ่มดำเนินการไม่ว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วการช่วยเหลือการกระจายอาหารการเคลื่อนย้ายโลจิสติกต่างๆเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นไปตามนั้น
ปีนี้มันจะมีปัญหาน้ำหลากน้ำทุ่งไหมครับ
ขณะนี้เนี่ย
ผมผมถามอย่างนี้ดีกว่า
ขณะนี้นะครับน้ำในเขื่อนนะครับเราทำการบ้านมา
ครับ
สี่สิบห้าถึงสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับของการเก็บกักน้ำในอ่าง
อันนี้เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ใช่ไหม
ครับ
ภูมิพล
ฮะอ่า
ครับใช่ครับ
สิริกิติ์
ครับ
เมื่อวานนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิริกิติ์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุของอ่างนะครับแม่งัด สี่สิบ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศรีนครินทร์เยอะหน่อย
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของอ่างความจุอ่าง เขื่อนวชิราลงกรณ์สี่สิบสี่นะครับเขื่อนแก่งกระจานยี่สิบ ยี่สิบเก้าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุบลรัตน์สามสิบหกสิรินธร สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขื่อนจุฬาภรณ์ สามสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คิดว่าต้องระวัง
ครับประมาทไม่ได้
ยังประมาทไม่ได้ปีที่แล้วฝนพายุแรกที่เข้ามา
ครับ
ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนประมาณนั้น ยี่สิบ กว่าๆมิถุนายน
อืม
ลงมาที่ภาคเหนือก่อนแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นซีรีส์
ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้ยังไม่ถึงวันนั้นแต่ใกล้เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เฝ้าระวังเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นได้การทำนายผลสามวันล่วงหน้าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในประเทศไทยจะบอกได้ว่าจะลงตรงไหนตำบลใดเพียงสามวันเท่านั้น
ครับ อืม
นะถ้าใครบอกหลังจากนั้นนานกว่านี้เนี่ยยังไม่มีความแน่นอน
ครับ
นะครับ
ห่วงไหมฮะผมผมห่วงอย่างเดียวเดี๋ยวปีนี้มันจะมีปัญหาอีกน้ำหลากน้ำทุ่งเพราะเพราะถ้าเป็นน้ำทุ่งปุ๊บบอกว่าเราไม่รู้แล้วว่ามันจะไปทางซ้ายทางขวา
ครับ ใช่ ครับจริงๆที่เป็นห่วงเนี่ยก็คือเป็นห่วงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าพูดถึงระบบต่างๆเนี่ยต้องจัดการได้แล้ว
ครับ
นะฮะคอมมานด์ต่างๆนะฮะกลุ่มต่างๆเนี่ยถามว่าจริงๆตอนนี้ต้องเราต้องเห็นแล้วนะครับภาครัฐบาลเนี่ยจะต้องมีการตั้งเกี่ยวกับเรื่องคนที่ทำงานทางด้านนี้และนะฮะอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เราต้อง สัปดาห์ละครั้งหรืออะไรถ้าเราเริ่มมีภาพให้เห็นนะฮะแล้วเราก็จะเริ่มมีการติดตามสถานการณ์กันถ้าทำแบบนั้นเนี่ยนะฮะเราจะมั่นใจยิ่งขึ้นเราจะอุ่นใจประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยจะอุ่นใจ
ครับ อืม
ตอนนี้อย่างยกตัวอย่างอย่างในส่วนของผมนะฮะภาคประชาชนเนี่ยต่อจากนี้ไปเนี่ยจนถึงเดือนตุลาเนี่ยก็จะมีการประชุมใหญ่กันก็วางแผนไว้แล้วสี่ครั้ง
ครับ
นะฮะมีการประชุมใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการตามสถานการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ภาคประชาชนเนี่ยเขาเริ่มเคาะตัวนี้กันแล้วแต่ถามว่าจริงๆเนี่ยเราอยากเห็นภาครัฐบาลทำตัวนี้เป็นโครงให้เรา
อืม
ว่าณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยมันกระจายมากแล้วมันไม่เป็นประโยชน์มันเป็นมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นปีนี้เราอยากเห็นมองไปที่เดียวแล้วจบแล้วแล้วข้อมูลตรงนี้ครบแล้วเห็นเลยว่าณตอนนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยตอนนี้การเคลื่อนตัวน้ำเป็นอย่างนี้สัปดาห์ต่อไปมีสถิติแล้วทุกคนจะเข้าใจจริงๆเราจะไม่เราจะไม่สงสัยอะไรเพราะมันดูจากสถิติได้แต่เราอย่าประมาทเราอย่าเฮ้ยตอนนี้ยังไม่เกิดเราค่อยไปทำเอาตุลาตอนนั้นไม่ทันแต่ถ้าเริ่มตอนนี้เนี่ยนั่นถ้ารัฐบาลขยับตอนนี้เนี่ยผมว่านั่นคือทิศทางที่ดี
ครับ อืม ครับ ครับ เออ ครับ หมายความว่าแหล่งข้อมูลที่มันออกมาจากทางสื่อหลายๆสื่อ
ครับ
ถูกไหมฮะบางทีก็หลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ควรจะรวมศูนย์กลาง
ครับ
ถึงเวลาแล้วฮะ
เดี๋ยวจะจะเสริมนิดหนึ่งในเรื่องนี้
เชิญนะเชิญเชิญนะอาจารย์
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องเรียกว่า Field Incident Command นะ Commander
อ่า
ครับ
คือที่บอกว่า Single Command เนี่ยนะครับโอเคโอเคแหละท่านอาจจะเป็น รัฐมนตรีหรือเป็นในส่วนรัฐบาลต่างๆนะแต่ว่า Public Information Officer เนี่ย
อืม
นะครับคนที่จะกระจายข่าวหรือให้ข่าวกับสื่อเนี่ยจะต้องมีหนึ่งคน นะครับเพื่อที่จะ เป็นการกระจายเพื่อไม่ให้เกิดความตระหนกตกใจแ
ไม่ค่ะ
โอ้ไม่กล้าถามต่อเลย
ล้วฟัง นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยฟังอยู่หลากหลายแบบปีที่แล้วเราได้บทเรียนนะครับ
ครับอ่า เออ
ไม่รู้จะเอาอะไรกันแน่
ครับ
ขณะนี้ที่อาจารย์คมสันเรียนให้ทราบก็คือว่าควรจะออกมาแล้วครับทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน
ครับ
เพื่อเป็นการมอนิเตอร์
เราอยากเห็นแล้ว ครับ
อ่า
นะครับแล้วนอกนั้นยังก็ต้องมี coordinating agency ต่างๆ ในเรื่องของ liaison officer คือคนที่ มีหน่วยงานอีกคนหนึ่งของรัฐบาลเนี่ยนะครับในการที่จะประสานหน่วยงานอื่นๆนะครับที่จะเข้ามาไม่ว่าจะไม่จะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่รัฐบาลตั้งขึ้นนะครับกนออะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
มากมาย เพราะฉะนั้นในส่วนของทีมเสนาธิการ ทีมปฏิบัติการ ทีมเคลื่อนย้าย ส่งกำลังบำรุง ทีมการวางแผนเรื่องการการการบริหารจัดการทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ภายใต้ตรงนี้อย่างที่หน่วยงานของรัฐตั้งขึ้นมา
ครับ
แต่คนที่จะให้ข่าวเนี่ยจะต้อง แม่นยำมั่นคงมีอยู่คนเดียว
อืม
นะครับเพื่อที่จะกระจายข่าวตรงนี้ออกไปทั่วถึงกันแต่ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
อืม ผมไม่รู้จะไปต่อยังไงเลยผมถามอย่างนี้ดีกว่าว่าเอาล่ะถ้าสมมุติเรารู้แล้วว่าจริงๆเรื่องของทางนักวิชาการเนี่ยหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็ถ้าถามว่าอยากอยากจะ
ครับ
เอาที่มันชัด
ครับ
ถูกไหมฮะเอามาหนึ่งเลย
ครับ
เอาละน้ำจะมาทางนี้ทางซ้ายทางขวาปริมาณน้ำเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าบอกมาเอาเอามาจากหน่วยเดียว
ครับ
ผมถามอย่างนี้ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเนี่ยเพียงพอไหมหรือคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นกอนอะไรเนี่ยการคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำอะไรเนี่ยนะ
ครับ
อาจจะมอบหมายให้ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้
ครับ
อันนี้เพียงพอหรือเปล่า
จำเป็น
อ๋อจริงจริงครับ
ผม ผมว่าเพียงพอแต่ขอให้ตัดสินใจออกมาว่าจะเอาอะไร
ครับ อืม
นะครับออกมาให้ข่าวกัน
ครับ
คืออาจจะต้องมีทีมปฏิบัติการที่จะให้ข่าวแล้วก็ต้องให้ข่าวออกมาให้แม่นยำ
ครับ
ภายในสัปดาห์ละครั้งนะครับคือประมวลข้อมูลและ สื่อออกไปประมวลข้อมูลแล้วสื่อ
ครับ
นะครับไม่งั้นจะ ข่าวมันจะมาจากหลายสารทิศแล้วมันจะเป็นโมเดลที่เราได้รับเรียนรู้มาว่าปีที่แล้วมันมันใช้ไม่ได้
ครับอาจารย์คมสันละฮะ
ครับต้องบอกว่าแต่ละส่วนเนี่ยนะฮะที่ที่ว่ามาเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์กัมปนาทพูดถึงก็คือเราจะต้องหา command
อืม
command รวมแล้วใครที่จะขึ้นมามาเป็นตัวประสานงานข้างบนนะฮะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิชาการ
จำเป็น นะฮะถ้าถามว่าข้อมูลที่ดีคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นักการเมืองนะครับนักการเมืองเนี่ยจะอยู่บนอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
แต่หมายถึงคนคนนี้เนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ยเขาจะเป็นคนประสานงานแล้วก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลคนคนอื่นวิเคราะห์ข้อมูลให้เขาได้แต่คนนี้เนี่ยจะต้องแจกแจงข้อมูลแล้วก็เป็นการพูดกับสื่ออะไรต่างๆแล้ว
ครับ อืม
คนคนนี้ต้องชัดเจนหาคนที่เชี่ยวชาญโดยตรงมาวางตรงนี้แล้วเสร็จแล้วคนคนนี้เนี่ยจะรายงานตรงต่อ single command ข้างบน
ครับ
อันนั้นเป็นนักการเมืองได้
อืม
นะครับถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยจะดี
ครับผมเหลืออีกสองนาทีผมถามท่านละหนึ่งนาทีนะฮะว่าเอาละโครงสร้างทั้งหมดลาดกระบังโมเดลเองเนี่ยนะครับที่มีการไปทำงานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าปีเนี่ยถ้าน้ำมาพายุเข้าอีกห้าลูก
ครับ
มั่นใจมากน้อยแค่ไหน
มั่นใจว่า
ต้องเร่งระบายน้ำ
ท่วม มันไม่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาการประสานงานทางปลายน้ำเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยยังไม่ดีเลย
<laughs> ครับ อืม
นะฮะเพราะว่าเราถ้าเรามองการจัดการจริงๆเนี่ยปีนี้เนี่ยมันเราเริ่มมีการพูดกันว่าน้ำน่าจะแล้งนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเราประมาทไม่ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าประมาทไม่ได้พื้นที่ตรงส่วนบริเวณทางด้านสมุทรปราการลงไปนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนตัวของน้ำเนี่ยน้ำถ้ามันถ้ามันมาในโมเดลนี้ถ้าตกเท่าเดิมเนี่ยน้ำมามากขึ้นกว่าเดิมแต่การรองรับน้ำตอนนี้ในพื้นที่ของผมเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะฮะแค่ขุดลอกคูคลองนะฮะยังไม่ใช่นะครับ
ครับ อืมอืมอืม อันนี้ฝากไปต่อเลยนะฮะ
ครับ
ไอของที่ศาลายาฮะ
ครับ ที่ของผมเองก็คิดว่าในในส่วนที่มนุษย์เกิดการเรียนรู้นะครับมนุษย์มีความหลาบจำ
ครับ
เพราะฉะนั้นมนุษย์ควรจะมีการพัฒนาและปรับปรุงได้นะครับก็คิดว่าถ้าน้ำมานะครับมามาปีนี้ น่าจะมีการจัดการได้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับการ ท่วมหลากต่างๆนั้นน่าจะ เกิดขึ้นได้น้อยนะครับเพราะว่าโอเคครับแม้ว่าการขุดลอกนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ยเราเราหวังในทางที่ดีก่อนนะอาจารย์นะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะฝากรัฐบาลไว้นะครับ กรุณานะครับในสถาบันการศึกษาในฐานะที่เป็นนะของเราสองคนเนี่ยนะครับก็บอกว่า เปิดหลักสูตรที่เกี่ยวกับ Natural Disaster Management การจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยให้มากๆนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีน้อยมากในประเทศเรา
อืม
หมู่ประเทศต่างๆ รอบๆเนี่ยบรูไนนะครับศรีลังกานะครับปากีสถานต่างๆ
ครับ
พวกนี้มีหมดแล้วหลักสูตรพวกนี้เรียนระดับปริญญาตรีปริญญาโทนะฮะ
อืม ครับ
ของเราควรจะกลับเข้ามา
ครับผม
สนับสนุนกันมากขึ้นครับ
ครับถ้าฟังอย่างนี้แล้วก็สถาบันการศึกษาอาจจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญนะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็มีการวางแผนในการเตรียมป้องกันเรื่องของน้ำท่วมอย่างที่เราคุยในช่วงที่ผ่านมานะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับทั้งรองศาสตราจารย์ดรกัมปนาท ภักดีกุลแล้วก็ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีนะครับขอบพระคุณนะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ
นะครับส่วนฟื้นฟูประเทศไทยป้องกันภัยประชาชนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ